จักบาทอยู่แม่ส่ำนี้ซี่โครงหมูส่ำนี้
โลหนึ่งร้อยสามสิบเนาะ บ่ถุงน่ะ ซื้อนำปลาหมองก็บ่แพงดอกมันบ่ไป มันคาปองรอง เลี้ยงไร่เลี้ยงนามันอยู่บ่ทันได้แล้ว
ปิ้งกับตำบักหุ่ง
ซี่โครงเขาบ่ได้บ่ดี
แต่กระดูกเนาะ
อืม มันน้องน้อย
เราเลือกเนื้อหลายโพด
แม่ซื้อ น้องน้อยไม่ต้องซื้อแม่ต้องซื้อมาไว้ให้ อันนี้ซื้อมาไว้ซะ หลายมื้อแล้ว วัน อังคารน่ะ มันจะดุ โหนั่นได้อันน้องน้อยมันจัง มันจะเนี่ย จะอ่อนเขาจะอ่อนเนี่ยว่าจะเอาโลนึงยามใดเอาแต่ละสองโล เบียร์บ่บ่เพิ่งแค่เบียร์บ่
เหยียบสิตามเลยตามสูตรแม่เลย เดี๋ยวสิย่างอีก
มันจะสิว่าเข้มซะหรอก ไม่ค่อย มันก็ใส่เกลือหลายสิว่าเข้ม
อืมให้มันเค็มซะล่ะ แซ่บๆรสชาติแซ่บๆ แต่ว่ากินกับตำบักหุ่งบ่ต้องเฮ็ดเค็มก็ได้ หมักไว้อยู่บ่นี่หมักไว้จักหน่อยแม่นบ่
โอ้นี่ปิ้งแล้วเหรอ
ปิ้งเลยบ่ จะท่าถ่านไฟถ่าน
ปฏิตำบักหุ่งไฟน่ะ บ่ได้ใช้ไฟแรงก็ดอกแล้ว
ใส่หีบมาเลยได้ไหมหีบหีบ ใช่
มันสิว่าปากพวก กินนี่ก็อยากเข้มเลยเด้
โครงหมูแบบ พื้นบ้านบ้านบ้านครับหมักใส่แต่น้ำปลาเกลือ กับผงชูรส บ่มีการใส่ซอสครับ ใส่เทียเดียวเร็วเลยแม่ เดียวเบิดเลย
ตรงไหนบ่ถูกไฟก็พลิก ปิ้นเข้าเทื่อละข้าง ค้างไว้ อื้อ อื้อ ก็ยังบ่เบิดอยู่ จักหน่อยก็สิหยับเข้า ห่างบ่ปานหยังเดะขนาดถี่ถี่
เวลามันสุกมันจะหด กันตกมัดกันตก
ใช่เอาซุแนวเด้อเถอะเว้ย
เบิดเลย ครับแม่ครัวประจำบ้าน ปิ้งแม่ปิ้ง มัดกันมันก็ใหม่ตัวร้อนนี่นะ
อืม จั่งบ่หลง กินใส่พริกใส่
ปิ้งไฟอ่อนๆเนาะ หอม หอมกระเทียม ครับแล้วก็อีกหนึ่งเมนูของเราครับ เตรียมไว้เรียบร้อยครับ กินกับส้มตำครับตำแบบลาวๆครับ ใส่บักกอกบักนาวเขือ ครับปิ้งซี่โครงหมู กับส้มตำ ต้มหน่อไม้ไล่ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ